สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอัมพาตเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการที่เนื้อสมองมีการตาย อาจจะตายจากหลอดเลือดในสมองตีบ หรือว่าเลือดออกในสมอง ทีนี้ก็มีคนสงสัยนะครับว่า แล้วเมื่อเนื้อสมองเนี่ยมีการตาย สมองส่วนที่ควบคุมการทำงานของแขนขาในซีกนั้นก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือขยับได้ และเมื่อเนื้อสมองตายไปแล้วเนี่ย เนื้อสมองที่ตายไปก็ไม่ควรที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แต่ทำไมการทำกายภาพบำบัด จึงสามารถทำให้แขนขาที่อ่อนแรงเหล่านั้นเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาได้ มันมีกลไกอันหนึ่งนะครับที่เราเรียกกันว่ากลไกการเรียนรู้ใหม่ของสมอง หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า neuroplasticity ผมก็เชื่อว่าถ้าคนไข้หรือว่าญาติเนี่ย เข้าใจในกลไกนี้มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้คนไข้ มีความร่วมมือแล้วก็ เข้าใจในกระบวนการฟื้นฟูของนักกายภาพบำบัดมากขึ้น ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังถึงกลไก ที่เรียกว่ากลไกการเรียนรู้ใหม่นี้นะครับให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ลองติดตามดูนะครับ ครับกระบวนการเรียนรู้เรียนรู้ใหม่ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่เลยนะครับ กระบวนการเรียนรู้ใหม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติของสมอง เราคงจำได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราหัดเดินเรายังเดินไม่เป็นหัดที่จะก้าว หัดที่จะพูด หัดที่จะแก้โจทย์คณิตศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ก็คือการเรียนรู้ใหม่ของสมองมีการสร้างสายใย มีการเชื่อมต่อเส้นประสาทของเซลล์ในสมอง ขึ้นอยู่กับว่า เราได้รับการฝึกฝนในเรื่องไหนในคนไข้อัมพาตก็เหมือนกันนะครับ การเรียนรู้ของสมองเนี่ยไม่ได้หยุดแค่ในวัยเด็กการเรียนรู้ของมนุษย์มีอยู่ตลอดดังนั้นความสำคัญของการฟื้นตัวของอัมพาตก็อยู่ที่ว่า ใครจะสามารถที่จะ กระตุ้นให้สมองเนี่ยเกิดการเรียนรู้ใหม่ได้เร็วและได้มากกว่ากัน แต่ก่อนที่ผมจะลงในรายละเอียดของการเรียนรู้ใหม่ของสมองนะครับอยากจะเล่าถึงการทำงานของสมองสักนิดหนึ่ง ในสมองของเราเนี่ยมีเซลล์สมอง เป็นนับล้านล้านเซลล์เลย อาจจะบอกว่า จำนวนมากพอๆกับดวงดาวในกาแล็กซี่เราเลยก็ได้นะครับ ทีนี้อย่างในรูปเนี่ยเป็นรูปสมอง ผมสมมติให้ช่องหกเหลี่ยมเนี่ยเป็นเซลล์ของสมองหนึ่งเซลล์ แล้วเวลาที่สมองมีการสั่งการนะครับ เซลล์ที่มีการสั่งการให้ มีการเคลื่อนไหวของแขนขาเนี่ย ก็จะส่งกระแสประสาท มายังเซลล์ประสาทข้างเคียงแล้วก็ส่งต่อลงมาเรื่อยๆทีละเซลล์ทีละเซลล์ แล้วก็มายังที่เส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อของแขนขา ทีนี้พอเกิดมีการตายของเนื้อสมอง สมมติว่าในสมองส่วนที่มีการควบคุมแขนขาเนี่ย เนื้อสมองส่วนนั้นเกิดการตายขึ้นมา กระแสประสาทก็ไม่สามารถส่งผ่านลงมาได้ คนไข้ก็จะมีการอ่อนแรงของแขนขาในซีกนั้น แต่ว่า กระบวนการของสมองที่ผมจะพูดถึงกระบวนการเรียนรู้ใหม่ หรือว่า neuroplasticity เนี่ย ก็คือเป็นกระบวนการในการที่จะดึงเซลล์ซึ่งไม่เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการ ควบคุมแขนขาเนี่ย ให้ มาทำหน้าที่แทน ก็คือการสร้างเส้นทางใหม่ของกระแสประสาท งั้นเมื่อมีกระแสประสาทเนี่ยสามารถมีเส้นทางใหม่ ก็จะสามารถที่จะลงมาควบคุมของ แขนขาที่อ่อนแรงนั้นให้กลับมาทำงานได้ ใกล้เคียงปกติ แต่มีจุดสำคัญอยู่สามประการนะครับ ประการแรกคือเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือการเรียนรู้ใหม่ ยังมีความอ่อนแอ ยังไม่มีความคล่องแคล่ว เหมือนกับเด็กซึ่งกำลังหัดแก้โจทย์คณิตศาสตร์ ในครั้งแรกก็จะแก้ไม่ได้ดี จึงจะไม่ต้องมีการทำซ้ำๆ พอมีการทำซ้ำๆ เส้นใยสมองส่วนนั้นเนี่ยเกิดการเรียนรู้และเกิดความชำนาญ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการทำกายภาพบำบัดจึงต้องมีการทำยิ่งซ้ำหลายๆครั้ง ยิ่งดี ทำวันวันละหลายๆครั้งก็ทำให้เกิดความชำนาญ เกิดความเข้มแข็งของสายใยประสาท ที่มาทำหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนขา ประเด็นที่สองเลยคือว่าการเรียนรู้ใหม่เนี่ยเรา จะต้องใส่ การเรียนรู้ที่ถูกต้อง เป็นเหตุผลว่าทำไม นักจึงต้องมีนักกายภาพบำบัดในการที่จะมา ประเมินความบกพร่อง ของคนไข้ ว่าจะต้องปรับปรุงว่าจะต้องแก้ไข ในส่วนไหน แล้วก็ต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะ ใส่รูปแบบ ของการทำงาน ของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย ให้ใกล้เคียงปกติที่สุด นั้นสมอง ก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ การเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่คนไข้เกิดอัมพาตนะครับ สมองก็จะเริ่มมีการที่จะสร้างการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะในช่วงหกเดือนแรกที่เราเรียกว่าโอกาสทองหรือ golden period ในช่วงนี้นะครับถ้าเรามีการฝึกฝน มีการ ทำกายภาพบำบัดที่ถูกต้อง สมองก็จะมีการเปิดรับ เรียนรู้ได้มากที่สุด โอกาสที่เราจะฟื้นฟูให้คนไข้เนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ ก็จะสูงขึ้น สุดท้ายนี่ครับอัมพาตเนี่ยหายได้โดยการทำกายภาพบำบัด ที่เริ่มเร็ว ทำอย่างถูกวิธี แล้วก็มีการทำซ้ำๆบ่อยๆ ครับในวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ